สวัสดีจ้าทุกคน วันนี้เราก็จะมาทำเมนูผัดเห็ดนะคะผัด ผัดเห็ดน้ำมันหอยหมูสับนะคะ นี่เราก็ใช้หมูสับนะคะ กระเทียมนะคะ แล้วก็คนคนให้สุกๆก่อนนะคะเนาะ เมนูง่ายๆเบาๆนะคะ ตัวนี้ก็เป็นเห็ดนะคะ ที่เราเตรียมไว้แล้วนะคะเราล้างทำความสะอาดแล้วนะคะ เราจะไปใส่กระทะเลย เอาเห็ดมาใส่เลยค่ะ บึ้ม <laughs> เห็ดใส่เห็ดใส่ ใส่เครื่องลงไปเลยนี่นะคะ แล้วก็ผัดต่อนะคะ เราจะไม่ใส่น้ำนะคะ เพราะว่าเดี๋ยวน้ำเห็ดเขาก็ออกอยู่แล้วเนาะ แล้วเราก็จะมาใส่ ตุ๊ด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 หน่อยหน่อยพอ อันนี้เราจะไม่ใส่อะไรเลยนะคะ ใส่แค่นี้นะ ผัดเห็ดนะคะ เมนูผัดเห็ดน้ำมันหอยหมูสับของเราก็เสร็จแล้วนะเจ้าค่ะเพื่อนๆนะคะสำหรับเมนูนี้ใครชอบก็ทำตามนะคะ ใครไม่ชอบก็เลื่อนผ่านไปนะคะ แต่ก่อนจะเลื่อนผ่านก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามด้วยนะจ๊ะ บ๊ายบายจ้า